หลังนี้กี่ตารางเมตรนะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรค่ะ
ค่าสร้างกี่บาทนะ
สี่สิบ ล้านบาทค่ะ
หาลูกค้าจากไหนนะ
ออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ออนไลน์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Walk in closet ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ built in แค่ห้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ สิบ ล้าน สระว่ายน้ำหลังนี้จัดให้เลยค่ะ ขนาด ห้าคูณสิบ เมตร
ถ้าไซส์แบบนี้ราคาบ้าน
สามถึงสี่ร้อยอะค่ะ
สามถึงสี่ร้อยล้านบาท
เขาโทรมาบอกแฟนส้มว่าให้เอาส้มออกไป เพราะส้มมีอำนาจมากเกินไปในองค์กร มีปัญหาจากทุกอย่างจนเขาป่วยอะค่ะ
ป่วยเป็นอะไร
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ครับ
ไม่อยากอยู่อะไรเงี้ย ลูกน้องส้มอะโดนไล่ออก สามสิบ กว่าครอบครัว ไม่มีงานทำ ส้มก็ทนไม่ได้อะ เขาอยู่กับส้มมาตั้งหลายปีอะ ไม่มีใครเหลียวแล ทำไมแล้วเราวันนี้เราทำไปเพื่ออะไร เราเป็นหุ่นยนต์ที่ผลิตเงินให้ให้กับเขาหรอ เรียกว่าเป็นการปฏิวัติเลยก็ได้นะคะ
นี่นี่นี่ขอต้อนรับสู่KongStoryครับวันนี้ครับวันนี้ใครที่กำลังเป็นซึมเศร้าอยู่ต้องการกำลังใจอยากจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ผมมาเจอกับน้องคนหนึ่งครับเธอเริ่มต้นชีวิตเมื่อวัยสามสิบครับออกจากกงสีใหญ่มาเริ่มต้นธุรกิจจนเป็นวันนี้ครับใช้เวลาสองปีครับสร้างอาณาจักรนะครับที่ชื่อว่า CROWN รับสร้างบ้านครบวงจรแบบนี้นะครับหลังนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรหาลูกค้าและได้รับความไว้ใจจากออนไลน์ถ้าหลังนี้นะฮะสร้างที่นี่สี่สิบล้านที่อื่นเป็นร้อยล้านนะครับวันนี้มาเรียนรู้ชีวิตของน้องส้มของพวกเรากันครับ น้องส้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้องส้มนี่บอกเพื่อนๆเอาไว้บอกว่าใครที่กำลังท้อแท้อาจจะมีคนซึมเศร้าเริ่มต้นใหม่ทะเลาะกับธุรกิจครอบครัวแต่ก็หน้าตาทำไมสดใสเงี้ย
เพราะว่าส้มมาทำงานจากความสุขของของตัวส้มเองเพื่อส่งต่อให้กับลูกค้าของส้ม ส้มเลยต้องเป็นคนที่มีความสุขที่สุด
ปีนี้ได้สร้างบ้านหลังนี้บนพื้นที่
หนึ่งไร่ค่ะ
ค่าก่อสร้างเนี่ยเท่าไหร่
สี่สิบ ล้านบาทไม่รวมการ built-in ค่ะ
ปีเรายอดขายเท่าไหร่นะ
เรายอดขายอยู่ที่ สองร้อย ล้านค่ะ
ถ้าไซส์แบบนี้ถ้าไปอยู่ข้างนอกหลังนี้ประมาณกี่บาท
โอ้ มี สามสี่ร้อยล้านค่ะ
อยู่เพิ่งนะเราอยู่บนบ้านของราคาบ้าน
สามถึงสี่ร้อยอะค่ะ
สามถึงสี่ร้อยล้านบาทน้องส้มอายุเท่าไหร่นะครับ
ใช่ สามสิบสอง ปีค่ะ
สามสิบสองปีมีโอกาสทำโปรเจกต์แบบนี้ประมาณกี่หลังครับ
เอ่อ ตอนนี้เรา on process อยู่ประมาณ สิบหก หลังค่ะ
สิบหกหลังและที่ผ่านมาในชีวิต
โอ้โห เป็นร้อยค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญคือวิธีการหาลูกค้าหลังนี้กี่ตารางเมตรนะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรค่ะ
ค่าสร้างกี่บาทนะ
สี่สิบ ล้านบาทค่ะ
หาลูกค้าจากไหนนะ
ออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ออนไลน์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เจอกันในออนไลน์งี้เหรอ
ใช่ค่ะ นัดเจอเลยค่ะที่ร้านกาแฟ หลังนี้จบกันที่ร้านกาแฟเลย
หน้ากว้าง
หน้ากว้างประมาณ หกสิบ เมตรเลยค่ะ ก็คือสร้างเต็มพื้นที่เลย
ครับ
มีประมาณ หก ห้องนอน สิบ ห้องน้ำ สระว่ายน้ำน้องหมาก็มีค่ะ เจ้าของบ้านก็บอกว่าเอออยากมีสระว่ายน้ำแบบเล็กๆอะไรเงี้ย ให้น้องหมาได้ลงไปว่าย จะได้ไม่ต้องพาไปข้างนอกอะค่ะ
ขอเพียงแค่คุณมีโจทย์น้องส้มทำให้
ใช่ค่ะ
ครับถ้าห้าล้านบาทที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยคิดว่าราคาเท่าไหร่
ส้มว่ามี สิบห้า ล้านบาทขึ้นไป ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำอะไรประมาณนี้ ส้มเคยสร้างสูงสุดคือ แปด ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ
ห้าล้านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ คือออกแบบตามฟังก์ชันลูกค้าเลย ลูกค้าแบบมีฟังก์ชันมีโจทย์ยังไง ไม่ว่าจะมาเป็นแบบไหน ไปหาที่ไหนมา เอ้ยทำไม่ได้ ส้มสามารถดีไซน์ให้มันสวยงาม แล้วได้ฟังก์ชันที่ครบทั้งครอบครัวได้เหมือนกันจัดให้จบครบทุกฟังก์ชัน
ครับ เพราะ บริษัทน้องส้มชื่ออะไรนะ
ชื่อบริษัท CROWN Home Builder ค่ะ
เปิดมากี่ปีนะ
เปิดมา สอง ปีกว่าค่ะ
ครับทำมาแล้วกี่หลังนะ
ปัจจุบันนี้ประมาณ สี่สิบ หลังค่ะ
ครับ และนี่คือบ้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร สี่สิบ ล้าน ข้างนอกคง สี่ร้อย ล้าน
ใช่ค่ะ
ฮะผู้รับเหมาดีๆบริษัทสร้างบ้านดีๆเขาดูตรงไหนบ้างครับ
ถ้าดูผู้รับเหมาดีๆ ก็ดูในเรื่องของงาน detail งานจับมุมจับเสี้ยมงาน
เออ
skim ผนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพื้นผิวเรียบไหมมีรอยแตกร้าวไหมใช่
ครับ ปกติสร้างบ้านเนี่ยต้องมีคนออกแบบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องมีคนรับเหมา
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีคนตกแต่ง
ใช่ค่ะ
มีคนไปขออนุญาตหนึ่งสองสามสี่
ถูกต้องส้มทำให้ครบจบเลยตั้งแต่หนึ่งเลยงานออกแบบเรามีทีมก่อสร้างวิศวกรรุ่นเก่างาน
ครับ
built-in งาน landscape เราก็มีเหมือนกันค่ะ ก็คือครบจบที่เดียวกันเลย
ครับ
บ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าอยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านปลายของชีวิตเลย แล้วก็ยังสามารถต่อยอดในอนาคตให้กับลูกสาวทั้งสองคนคือพื้นที่ถูกออกแบบมาจากปัญหาบ้านหลังเก่า แบบบ้านหลังเก่าพื้นที่ไม่เพียงพอ ฟังก์ชันไม่ครบถ้วน ห้องนอน ห้องแต่งตัวมันเล็กเกินไปเก็บของไม่พอบ้านหลังนี้ก็คือมาเติมเต็มหมด
ของเดิมต้องพาสุนัขหมาแมวไปข้างนอก
บ้านหลังนี้จัดให้เลยค่ะ ขนาดห้าคูณสิบเมตร
น้องส้มผมว่าอันนี้มันเจ๋งมากเลยอะไรที่มันเป็นความคิดแล้วมันก็ออกมาเป็นแบบกระดาษออกมาเป็นแบบว่าบานแล้วก็เสร็จเป็นอะไรไอ้ความรู้สึกมันเป็นไงอะ
มันเป็นความภูมิใจเล็กๆของเรา มันก็เลยเป็นความสุขที่เรายังทำงานบริการออกแบบและก่อสร้างอยู่ค่ะ
ครับ แม้ว่าไม่ใช่บ้านของเรา
ใช่ถูกต้องค่ะ มันสนุกนะคะ มันแบบมันมีปัญหา มันมีได้แก้ปัญหา มันเจอความสุข มันเจอหลากหลายอารมณ์ เราได้เลือก material อะไรต่างๆด้วยตัวเองอะไรอันนี้ก็จะเป็นส่วน
ฮะ
exterior บางส่วนของตัวอาคารหลังนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโซนหน้าบ้าน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำที่จะมีเป็นไฟล์ ทรี ดี ให้กับลูกค้าได้ดูก่อนที่จะสร้างจริง เจ้าของบ้านคุ้มค่าคุ้มราคา
โอ้
กับสิ่งที่ได้รับแน่นอนค่ะ
ครับจอดรถได้กี่คัน
จอดรถได้สิบสองคันค่ะ
จอดรถได้สิบสองคัน
เป็นการดีไซน์เฉพาะครอบครัว
เออคือดูข้างบนเขาเขาเขาไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่าค่ะ ขอแล้ว
ขอแล้วนะขอดูหน่อยขอขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะ
ใช่ค่ะค่ะ บอกเลยว่าว้าวแน่นอนค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
Walk in closet ค่ะ แค่ walk in closet หนึ่งร้อยยี่สิบ
บ้า บ้า
ตารางเมตรค่ะ ถ้ามาสร้างบ้านกับที่ CROWN นะคะ ลูกค้าได้เห็นตั้งแต่งานฐานรากเลย มันเป็นการก่อสร้างแบบคสลคอนกรีตเสริมเหล็ก ลูกค้าได้เห็นตั้งแต่กระบวนการผูกเหล็ก ร้อยท่อปลวก เดินคานเทปูนทุกอย่างไม่มีการยัดไส้ในแน่นอนค่ะ
เดินเข้ามาจินตนาการเสร็จแล้วจะเป็นไง
จะคล้ายๆห้องสมุดที่มีตู้สองตู้ชนกันเป็นแถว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 เพราะว่าเจ้าของบ้าน อันนี้คือเป็นโจทย์หลักเลยว่าต้องเก็บของเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ ลูกค้า built-in แค่ในส่วนของห้องนอนอย่างเงี้ยค่ะสิบล้าน ใช่ค่ะ
<laughs> เราควรจะมาคุยกันที่บ้านเสร็จแล้วสวยงามต่างๆมากมายทำไมชวนมาดูบ้านที่มันไม่เสร็จอ่ะ
เรากำลังเติบโตเนอะเราก็อยากมาให้ดู process งานที่มันกำลังเติบโตไปพร้อมกับเรา ถ้าสมมติไปเห็นที่เสร็จแล้วอย่างเงี้ยบางคนก็คิดว่า เอ้ย มัน มันเสร็จแล้วทุกคนมันสำเร็จได้ง่ายอะไรเงี้ย เราอยากให้มาเห็นกระบวนการที่กำลังทำแล้วก็เจอสิ่งที่ว่า เออ เนี่ย มันคือสิ่งที่จริงแล้วร่วมเติบโตไปพร้อมกับเราอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปนั่งคุยกันนะ
ได้เลยค่ะ ส้มดูรายการพี่ก้องมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ
ว้าวขอบคุณครับ
แล้วก็เหมือนแบบว่าฝันวันนึงเราก็อยากแบบออกรายการบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ครับ แต่ในฐานะที่น้องส้มและน้องกายเป็นแม่ทัพของ CROWN Home Builder ก็ถือว่านี่คือพาทีมงานภายในสองปีมาได้อย่างสง่างามนะ
ส้มอยากให้องค์กรของส้มอะค่ะเป็นองค์กรที่หนึ่งเลยเราเริ่มสร้างจากคนที่มีความสุขส่งต่อให้กับผู้รับที่มีความสุขเหมือนกันส้มว่าถ้าทุกคนทำงานร่วมกันแล้วมีความสุขส้มว่าทุกอย่างไม่มีอะไรยากประมาณนั้น
งั้นก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้นของน้องส้มและแฟนที่ชื่อว่า
กายค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ค่ะแฟนของส้มอะค่ะทำในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมาสิบสี่ปีในธุรกิจกงสีล้มลุกคลุกคลานสำเร็จพลิกวิกฤตเกิดปัญหาแก้ปัญหาเกิดความสำเร็จวนแบบนี้จนถึงวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาถึงรู้สึกไม่มีความสุขเลยเขาไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองอะชอบอะไรจนมันถึงจุดที่ว่าเออเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะที่เราเป็นเครื่องผลิตเงินให้กับคนในครอบครัวจนเขาป่วยอะค่ะเหมือนจริงๆส้มแอบเห็นอะไรเงี้ยที่แบบเขาแอบร้องไห้อะไรเงี้ยมันมันมันไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยลูกน้องเราก็ยังอยู่ไม่ไหวเธอก็ไม่ไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราต้องปฏิวัติอะไรแล้วแหละก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ออกมาทำคลาวค่ะ
ครับ ป่วยที่ว่าเนี่ยป่วยเป็นอะไรครับ
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ครับการเป็นโรคซึมเศร้าที่น้องส้มเห็นมันเป็นยังไง
ไม่ค่อยอยากทำทำแล้วมันรู้สึกเหมือนเม่อเม่อลอยๆไม่ค่อยโฟกัสกับงานแอบไปร้องไห้เหมือนไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องบอกก่อนว่ารับเหมาก่อสร้างเป็นธุรกิจที่โหดมากๆมีปัญหาจากทุกอย่างวันหนึ่งปัญหามันมาเกินร้อยเรื่องอยู่แล้วคนที่โดนทุกวันทุกวันทุกวันเป็นระยะยาวนานกว่าสิบกว่าปีมันชัดเจนนะคะมันเห็นชัดเจนเลยว่าแบบไม่อยากอยู่อะไรเงี้ย
ครับก่อนที่จะมาเจอแฟนหรือช่วงที่เจอแฟนทำอะไรครับ
ส้มเรียนจบมาปุ๊บส้มก็ไปสมัครเป็นเซลล์ขายบ้านแล้วส้มก็ได้ดูแลในเรื่องของแบรนด์ CROWN ตอนนั้นแบรนด์ CROWN เป็นแบรนด์หนึ่งที่ไม่ได้ถูกการพัฒนาไม่ได้ถูกต่อยอดเหมือนปล่อยให้ทิ้งร้างเพจมันร้างไปเลยอะค่ะส้มก็เออมาเริ่มต้นก็คือทำเพจคิดคอนเทนต์ไปขายคุยกับสถาปนิกคุยรายละเอียดทุกหลังทุกเคสจนบริษัทมันฟื้นขึ้นมาแต่พอสุดท้ายเราทำแล้วมันไม่ใช่ของเราอะค่ะมันมันไปต่อลำบากมากเหมือนเสนออันนี้ไปก็ถูกปัดตกจนวันหนึ่งใช่ไหมคะหัวหน้าสถาปนิกส้มเขาเดินมาขอลาออกเขาบอกว่าองค์กรยังเป็นแบบนี้อีกอ่ะเขาก็รู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรส้มก็เริ่มรู้สึกเออวะเราลืมอะไรที่เราเป็นจุดเริ่มต้นไปหรือเปล่าความสุขที่เราอยากสร้างบ้านให้คนมันหายไปไหนแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดเมื่อสองปีที่แล้วที่ส้มออกมาเปิดบริษัท CROWN Home Builder
เวลาเราจะตัดสินใจเนี่ยก้าวออกมาจากสิ่งที่มันใหญ่ที่เป็นกงสีเป็นบริษัทใหญ่อะไรเงี้ยมันมันต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ
เรียกว่าเป็นการปฏิวัติเลยก็ได้นะคะถามว่าใช้แรงฮึบขนาดไหน คนอีกสามสิบคนอะรอเราอยู่อะค่ะ
อืม
และถ้าสมมติส้มไม่ลุกขึ้นมาในวันนั้นอะทุกคนก็ตายไปหมดถ้าสมมติอยู่อย่างเงี้ยต่อไปอะบริษัทมันไปไม่รอดแน่ๆคนที่เป็นหัวหน้ากงสีอะค่ะเขาโทรมาบอกแฟนส้มว่าให้เอาส้มออกไปเพราะส้มมีอำนาจมากเกินไปในองค์กรแฟนส้มอะไม่เห็นด้วยแฟนส้มบอกว่าส้มก็มันก็ทำยอดขายของมันได้ดีตลอดมันก็ดูแลจัดการของมันได้อะไรเงี้ยทำไมถึงต้องมาเป็นแบบนี้ไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยตอนนั้นที่ส้มทำทุกอย่างอะทำยอดขายปีหนึ่งอะสองสามร้อยอยู่แล้วต่อปีนะคะแค่ทีมส้มไม่มีใครเหลียวแลทำไมแล้วเราวันนี้เราทำไปเพื่ออะไรเราเป็นหุ่นยนต์ที่ผลิตเงินให้ให้กับเขาหรอเขามองว่าธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็แค่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างใครก็ทำได้ไม่ใช่ส้มก็ทำได้แต่ส้มมาเชื่อว่า CROWN มันไม่ใช่รับเหมาก่อสร้าง CROWN มันแบรนด์มันคือแบรนด์มันคือจิตวิญญาณของส้มจิตวิญญาณของทีมงานของส้มทุกคนที่พยายามตั้งใจทำมันเพื่อให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าบ้านอะได้ชัดเจนที่สุดเป็นบ้านที่เราสร้างส่งต่อความสุขให้ได้มากที่สุดลูกน้องส้มอะโดนไล่ออกมาก่อน
อ๋อ
สามสิบกว่าครอบครัวไม่มีงานทำอะไรเงี้ยส้มก็ทนไม่ได้อะเขาอยู่กับส้มมาตั้งหลายปีอะพยายามช่วยกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยทำไมถึงมาออกกันง่ายๆอะไรเงี้ย
ถ้าหลายคนที่คิดบอกว่าตัวเองกำลังซึมเศร้าอยู่กำลังเจอวิกฤตอยู่เจอในเรื่องที่ต้องเริ่มต้นใหม่อยู่อยากที่จะมีงานใหม่เปิดธุรกิจเจ๋งๆใหม่ๆแบบน้องส้มเนี่ยต้องบอกพวกเราว่าไง
ยิ้มค่ะแล้วเดินออกมาทุกคนมีความสามารถมีความสุขในสิ่งที่เลยเองเริ่มทำแล้วตั้งใจมันทำมาจริงๆส้มเชื่อว่าทุกคนทำได้
และอีกอันหนึ่งในมุมมองหนึ่งของคนที่เดินเคียงข้างเขาไม่สบายเขาอาจจะเป็นซึมเศร้าที่เป็นโรคที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจไอ้การที่ต้องทำอย่างเงี้ยเราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยมันทำยังไง
พอส้มมาเรียนรู้จริงๆคือมันคือระบบที่สมองมันสั่งการมาเราไม่สามารถสั่งให้อะไรหยุดคิดส้มรู้สึกว่าเราต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ส้มอะชอบปลูกกุหลาบใช่ไหมคะส้มปลูกกุหลาบมาเป็นปีอย่างเงี้ยมันบานแค่เดือนหนึ่งสามวันแต่ทำไมอ่ะเราถึงยังยังปลูกมันอยู่อ่ะเพราะเรื่องราวเหล่านั้นอ่ะมันรอผลิบานก็เหมือนชีวิตเราอะค่ะมันสำเร็จปุ๊บมันก็เจอปัญหาชีวิตที่มันดูรู้สึกว่าล้มลุกคลุกคลานอยู่แล้วแต่เราอะแค่รอวันที่มันผลิบานแค่ สามสี่ วันเราก็มีความสุขแล้วอะค่ะ
เข้าใจละแนวคิดแบบนี้ผมว่าคนที่อยู่ใกล้ส้มทั้งทีมงานทั้งเพื่อนทั้งคู่ชีวิตผมว่าเขาคงผลิบานเหมือนที่น้องส้มเป็นนะนะสุดท้ายผมว่าบ้านมันคือในมุมมองของน้องส้มและทีมงาน
อืม อืมใช่ จริงๆบ้านนะคะมันแค่สิ่งปลูกสร้างคนที่อยู่ร่วมกันในบ้านอะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคำว่าบ้านของส้มอะคือคำว่าครอบครัวมากกว่า ถ้าสมมุติว่าไม่มีคำว่าครอบครัวบ้านอะมันก็จะเป็นบ้านที่ไม่สมบูรณ์แบบ
ที่วันนี้ส้มพามาดูบ้านที่กำลังก่อสร้าง เพราะส้มอยากให้เห็นเรื่องราวก่อนที่จะมาเป็นบ้าน เปรียบเหมือนต้นไม้ที่รอวันเติบโตและงอกงาม จากความตั้งใจและการเอาใจใส่ อีกไม่นานเราจะได้เห็นบ้านที่สมบูรณ์แบบ ฝากติดตามการพัฒนาต่อยอดเติบโต จากความตั้งใจจากพวกเราทีมข่าว มาช่วยร่วมกันสร้างความสุขที่พร้อมส่งต่อไปด้วยกันนะคะ